ความหย่อนคล้อยบริเวณใบหน้าก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาปรึกษาและก็ทำการแก้ไข วันนี้ก็จะมาพูดถึงวิธีการแก้ไขปัญหาความหย่อนคล้อยบริเวณใบหน้าว่ามีวิธีอะไรบ้างซึ่งเป็นวิธีหลักๆนะครับ วิธีแรกนะครับที่ทำการแก้ไขปัญหาความหย่อนคล้อยได้ก็เป็นการฉีดโบท็อกซ์นะครับเขาเรียกว่าโบท็อกซ์ lifting นะครับก็เป็นการแก้ไขปัญหาความหย่อนคล้อยของผิวด้านนอกนะครับเป็นการฉีดเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนผิวส่วนนอกเป็นหลักนะครับ ผลที่ได้นะครับก็ขึ้นกับชนิดของโบท็อกซ์ที่ฉีดนะครับว่าเป็นโบท็อกซ์ชนิดไหนนะครับวิธีการผสมได้มาตรฐานหรือไม่แล้วก็เทคนิคของแพทย์แต่ละท่านนะครับ ว่าเทคนิคการฉีดโบท็อกซ์นี่เป็นยังไงนะครับผลที่ได้ก็โดยทั่วไปการฉีดโบท็อกซ์ lifting ก็อยู่ประมาณสัก3-4 เดือนนะครับใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงเห็นผลนะครับการโบท็อกซ์ lifting ใช้เวลาประมาณสัก1-2 สัปดาห์ก็เห็นผลนะครับข้อดีของการฉีดโบท็อกซ์ lifting นะครับเพื่อยกกระชับก็หนึ่งคือไม่ต้องมีเวลาพักฟื้นสามารถที่จะสามารถทำงานได้ปกตินะครับ วิธีการต่อมาที่จะทำการยกกระชับความหย่อนคล้อยคือการร้อยไหม ซึ่งเป็นวิธีการที่นิยมมากในปัจจุบันนะครับ การร้อยไหมสามารถที่จะร้อยยกกระชับได้ตั้งแต่ผิวด้านนอก ผิวส่วนกลาง แล้วก็ผิวส่วนลึกแก้โครงสร้างหน้าได้ ขึ้นกับชนิดของไหมที่ร้อยนะครับ ว่าเป็นการร้อยของผิวชั้นไหนเป็นหลักนะครับ การได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วผลที่ได้นะครับ ก็ขึ้นกับฝีมือของแพทย์แต่ละท่าน ผลที่ได้ก็มีตั้งแต่ 3 เดือนนะครับจนถึงเป็นปีหรือว่า 1-2 ปีนะครับเห็นผลทันทีหลังทำนะครับ การร้อยไหมนะครับ ยกเว้นเป็นการร้อยผิวชั้นนอก โดยใช้ไหมเรียบอาจต้องใช้ระยะเวลา 1-3 เดือน เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนผิวชั้นนอก แต่ถ้าเป็นพวกไหมเงี่ยงเพื่อการยกกระชับนะครับ ก็จะเห็นผลทันทีหลังทำข้อดีต่อมาคือไม่ต้องมีการพักฟื้นหลังทำสามารถที่จะทำงานหรือว่าออกกำลังกายได้อะไรได้ปกตินะครับ วิธีการต่อมาที่สามารถยกกระชับได้คือ การใช้ฟิลเลอร์ยกกระชับนะครับ ฟิลเลอร์ยกกระชับก็สามารถที่จะยกกระชับได้ตั้งแต่ผิวส่วนนอก ผิวส่วนกลางถึงแก้ไขปัญหาโครงสร้างหน้าได้นะครับ ขึ้นกับชนิดของฟิลเลอร์นะครับว่ามีคุณภาพแล้วก็ฟิลเลอร์ชนิดไหน มีโมเลกุลแข็งหรือว่าโมเลกุลนิ่มนะครับถ้าเป็นโมเลกุลนิ่มก็สามารถจะฉีดลึก สามารถที่จะยกกระชับผิวชั้นลึกๆได้นะครับ ผลที่ได้ใช้เวลามากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเห็นผลทันทีหลังทำนะครับ ข้อดีคือไม่ต้องมีเวลาพักฟื้นอะไรนะครับ ผลที่ได้ก็ขึ้นกับชนิดของฟิลเลอร์นะครับ มีตั้งแต่ 3 เดือนจนถึง 2 ปีนะครับ ขึ้นกับคุณภาพของฟิลเลอร์ โมเลกุลของฟิลเลอร์มีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เป็นลักษณะของการยกกระชับแบบธรรมชาติหน่อยนะครับ วิธีการต่อมาคือการใช้เครื่องต่างๆ ในการยกกระชับนะครับ โดยเฉพาะที่เห็นในปัจจุบันก็เครื่อง RF นะครับ เครื่องอัลตราซาวด์นะครับ ก็สามารถที่จะยกกระชับตั้งแต่ผิวส่วนนอก ผิวส่วนกลางจนถึงผิวส่วนลึกถึงชั้น SMAS ได้ ขึ้นกับคุณภาพของเครื่องนั้นๆนะครับ ว่าคุณภาพแต่ละเครื่องสามารถยกกระชับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ข้อดีของการใช้เครื่องในการยกกระชับนะครับ คือไม่ต้องพักฟื้น หลังทำนะครับสามารถที่จะทำงานหรือว่าออกกำลังกายได้ แต่ผลที่ได้นะครับจะไม่เห็นผลทันทีหลังทำเราต้องรอผลในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ตั้งแต่ 1 เดือน 3 เดือนจนถึง 6 เดือน ผลที่ได้อยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ ก็จะอยู่นานประมาณสัก3เดือน 6 เดือน หรือบางเครื่องถ้ามีคุณภาพดี อาจจะอยู่ได้ถึงปีถึง 2 ปีได้นะครับ การยกกระชับกันต่อมาคือ ถ้าเราทำทุกวิถีทางแล้วไม่เห็นผลหรือว่าเห็นผลน้อยนะครับหรือมีความหย่อนคล้อยค่อนข้างมาก หรือว่าเราอายุมากๆขึ้น วิธีการสุดท้ายที่ทำคือการผ่าตัดยกกระชับนะครับ การผ่าตัดยกกระชับก็เป็นการผ่าตัดเพื่อยกกระชับผิวที่มีความหย่อนคล้อยที่ค่อนข้างมาก หรือว่าในคนที่อายุค่อนข้างมากขึ้นนะครับ ข้อดีคือเห็นผลที่หลังทำนะครับอยู่ได้นานแค่ไหนก็ขึ้นกับฝีมือของแพทย์แต่ละท่าน ว่ามีประสบการณ์ในการผ่าตัดยกกระชับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็สามารถอยู่ได้แบบเป็นหลาย ๆ เดือนหลาย ๆ ปีนะครับ ข้อเสียก็อาจต้องการผ่าตัดก็บอกนะครับว่าอาจจะมีรอยผ่าตัดนะครับอาจจะเป็นลักษณะแผลผ่าตัดหลังตามมาได้ แล้วก็การผ่าตัดก็ต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นอาจจะเป็นหลาย ๆ วันหลาย ๆ สัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนได้นะครับ อันนี้คือวิธีการยกกระชับที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับ